สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สาวพิมคนบ้านๆอีสานใน UK เด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิมา เฮ็ดไอ้ อิหยังคันบ้านเฮาก็เอิ้นว่า ง่ายๆนะคะเนาะ อัวปีกไก่ <laughs> ปีกไก่อัว แต่ว่า มักไก่นะคะนะ มักไก่ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงอิหยังก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าปีกไก่นี่เราต้อง เอาเลาะกระดูกออกเนาะค่ะเนาะ กระดูกต้องเอาออกซะก่อน แล้วก็ เอามา เอียบไว้เนาะค่ะเนาะเอียบไว้ค้างคืนเนาะ นี่คือ เอาออกแล้วนะคะ กระดูกคือเอากระดูกออกแล้วจ้ะ บ้านๆภาษาบ้านๆข่อยก็อัวปีกไก่นะคะเนาะ ไก่ปีกไก่ยัดไส้ถ้าภาษาไทย คือปีกไก่ยัดไส้นะคะเนาะ เอาไปเฮ็ดย่างกิน แบบบาร์บีคิว หรือว่าทอด กินเนาะจ้ะเนาะ พริกแกงนี่เอาพริกแกงอิหยังเฮ็ดเอาแบบพริกแกงอิหยังใส่ ก็ได้เบิดเนาะค่ะเนาะ เอาตามใจชอบจ้ะแบบ ใดล่ะ มักรสชาติใด ก็มักไว้เลยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามันสิยากอยู่มันสิเสียเวลาอยู่แต่กับไอ้ช่วงเอาไอ้ กระดูกเลาะเอากระดูกออก คนที่ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นมันก็สิอยากแตกเนาะจ้ะมันสิอยากแตกเนาะตรงกระดูกต่อตรงปีกมันนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันเฮ็ดชินแล้วมันก็สิ เฮ็ดง่าย พอยัดเข้าเอ้า โอ้ยเนาะ พอยัดเข้าพอรู้ว่าอย่าให้มันเต็มคักเด้อค่ะมันนั่น คันยามไปนั่นมันแตก คันสมมุติว่าเราทอดจั่งซี้ มันอาจจะแตกได้แต่ว่าบ่มักทอด เรือนหลังนี้คือ คันสิเฮ็ดกินคือเอาใส่บาร์บีคิวหรือว่าใส่ ตู้อบนะจ๊ะเนาะ พอยัดเข้าแล้วแล้วเราก็ เอาไม้กัด เอาไม้จิ้มฟันน่ะมากัดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ แล้วก็เอาไว้ ต้องใช้เวลาช่วงเอาไอ้กระดูกออกนี่แหละค่ะ แซ่บ ส่วนตัวแล้ว สามีว่าแซ่บว่าซั่น <laughs> ธรรมดาเนาะผัวไผผัวมันคือว่า <laughs> บ่ย่องเมียเจ้าของสิไปย่องไผล่ะบ่ย่องก็บ่ต้องเฮ็ดให้กินล่ะ บ่ต้องใส่หลายจ้ะ เพราะว่าข้างในปีกไก่นี่เฮาสิมีไอ้ มันสิมีเนื้ออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มันสิมีเนื้อปีกไก่ เอากระดูกออกแล้ว แต่ว่ามันสิมีเนื้อนิดหน่อย เฮาก็หมักปีกมันพร้อมเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหมักเอาตั้งแต่ไอ้เนื้อที่เฮาสิยัดเนาะ สิเอาแบบกุ้งผสมหมูก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินลองเบิ่งนะจ๊ะเด้อ จั่งใดก็เดี๋ยวยัดแล้วสิเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ สิมาโชว์พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน เพื่ออยากสนใจเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังดอก คือว่าลองเฮ็ดให้ผัวกินเบิ่ง ผัวมัก เดี๋ยว โอ้ย เอาไปปันหมู่เพิ่นกันนะ ปันหมู่พวกเพิ่น ให้หมู่พวกเพิ่นได้เฮ็ดกินนำเบิ่งกันนะ ว่าซั่น นั่นล่ะค่ะ มันก็อยู่ตามปีกน้อยปีกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ปีกน้อยแหน่ ปีกใหญ่นำ เป็นใดน้อ ทุกผู้ทุกคน อยู่ดีสำบายกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ โรครุมเร้าประเทศชาติบ้านเมืองเฮา ผู้ใดก็ได้ สาวขี้ฮ้ายใหญ่ผู้นี้ก็บ่มี <laughs> บ่ได้เวียกหยังดอก มื้อๆ ก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดแต่งานนี่ล่ะจ้ะ ออกกำลังกายนำแหน่ เฮ็ดงานไปนำ มีแนวกินดีๆ แซ่บๆ ก็อยากมาให้หมู่เพิ่นได้เฮ็ดกินนำเนาะจ้ะเนาะ ผู้บ่ค้านนะ <laughs> ผู้ค้านก็ว่า โอ้ย บ่เอานำดอกคันรุ่น สิมานั่งเลาะปีกกระดูกปีกไก่อยู่นี่ แต่ว่ามันคุ้มค่านะจ๊ะเนาะ เฮ็ดให้ครอบครัวได้กินนำ ผู้ใดมักทอดก็ทอด ผู้ใดมัก ปิ้งก็ปิ้งนะคะเนาะ แต่ว่าคันสิทอดนี่นึ่งซะก่อนนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าข้างในมันอยาก นั่นนึ่งให้มันสุกซะก่อน เราจั่งมาทอดนึ่งแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำ ให้มันเย็นเราจั่งเอามาทอดเนาะจ้ะ ชุบแป้งทอดก็ได้ หรือว่าทอดเอาแบบตัวโคลนของเขา ก็สิแซ่บอยู่ในลักษณะหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้เคยทอดอีกนะคะบ่มักทอดแหม บ่อยาก บ่มักทอดมักผัดปานใด ไทเรือน ไทเฮ็ดนี่ล่ะ <laughs> ไทเรือนเขาเจ้ามักอยู่ แต่ว่าไทเฮ็ดนี่ <laughs> บ่ค่อยมักทอด <laughs> ค่อยมักทอดมักผัด <laughs> ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากลอง ปรุงก็ปรุงเอาตามใจชอบเลยจ้ะ ชอบแบบใดก็ปรุงแบบนั้น มักเผ็ดก็ใส่หลายๆตำบักพริกใส่นำ <laughs> แค่นี้กันนะคะเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวยัดแล้วยัดเบิดนี่สิเอามา ให้เบิ่ง อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใด กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ผู้ชมทุกคนนะคะดูค่ะ ยัดเสร็จแล้วนะคะนี่คือยัดเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกหน่อยนึงนะจ๊ะเด้อเหลืออีกหน่อยนึงจะได้ไปซื้อไอ้ เนื้อไก่มาสับ ไอ้มัก ยัด ให้มันเบิดนะคะนะแต่ว่าไอ้ เนื้อไอ้ ยัดมันเบิดแล้ว ได้เกินครึ่งนึงอยู่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวถ้ามันสุก สิเอามาให้เบิ่งอีกนะคะนะ นี่นะคะที่มันสุกแล้วนะคะ นี่ใส่ ตู้อบ <laughs> เพิ่งสุกแล้วค่ะ ก็ ดูเลยได้แค่เด้อ สุกแล้วบ่โดนคันเฮาเฮ็ดบาร์บีคิวก็บ่โดนนะคะเด้อแต่ว่าคันสมมุติว่าเฮามักทอดนี่เฮาก็ต้อง แบบใดล่ะ นึ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอามานึ่งซะก่อน นี่นะจ๊ะมันสุกแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสุกแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เพิ่งเอาออกจาก ตู้อบ ใหม่ๆข้างในมันสุกแล้วมันก็สิออกในลักษณะนี้เนาะค่ะนะ คันเบิ่งอีกในหนึ่งมันสิคือ อิหยังล่ะคะ ทางเชียงใหม่เขาเอิ้นหยังก็ไส้อั่วบ่จ้ะแต่ว่า สาวพิมอีสานสาวพิมคนบ้านๆอีสานใน UK เอิ้นว่า อัวปีกไก่เนาะจ้ะนะอัว ปีกไก่ <laughs> ยังไง แล้วก็ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ จั่งใดถ้ามีอิหยังดีๆ แนว แซ่บๆแตกต่างหมู่ สาวพิมคนบ้านๆอีสานใน UK ก็สิ เอามาให้ หมู่พวกพ้องทุกผู้ทุกคนได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ แต่สิบ่กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า ผู้ใดผู้ใดเฮ็ด คลิปก็เฮ็ด กินให้เบิ่งนำ อย่าให้กินให้เบิ่งเถาะค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็รู้ว่า กินนี่มันเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใดเอาเข้าปากก็คือหยำน่ะคือลงท้องเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ง่ายๆบ่มีหยังมากมายเนาะจ้ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะทุกผู้ทุกคน สวัสดีมีความสุข ไร้ทุกข์ไร้โรคไร้โศกไร้ภัยเด้อจ้ะเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ